สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ดูจบแล้วมาคุยนะครับวันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับหนังเรื่อง ชินจัง The Movie ตอนนินจาคาถาวายุอลเวงเนาะ ก็ เข้าเนื้อเรื่องเลยแล้วกันเนาะก็เนื้อเรื่องก็พูดถึงชินจังนั่นแหละก็เป็นครอบครัวชินจังเนาะก็มี ย้อนเวลากลับไปช่วงที่แบบชินจังกำลังเกิดอะไรเงี้ยก็มี ให้เห็นว่ามีอีเวนต์นึงก็คือมีครอบครัวหนึ่งนะครับก็มีลูกเหมือนกันแล้วก็มองมาที่ชินจัง ครอบครัวชินจังอย่างแบบเอ้ยครอบครัวนี้ดูดีมีความสุขดูรักกันอะไรแบบนี้เนาะ ก็เหมือนเปิดเรื่องมานั้นแล้วก็ ตัดมาพักนึงเนี่ยก็เราก็จะได้เห็นว่ามันตัดไปที่หมู่บ้านนินจาเนาะแล้วก็หมู่บ้านนินจาเนี่ยเกิดปัญหาบางอย่าง ซึ่ง มันเกี่ยวกับผู้อัญเชิญตัวสัตว์อสูรเนาะ ก็ มีปัญหาตรงนี้ แล้วก็ตัดมาที่ไอ้ครอบครัวที่เราไปเห็นที่เขาตัดให้ดูตอนที่ชินจัง คลอดนั่นแหละก็จะมีครอบครัวหนึ่งใช่ไหมครอบครัวเนี้ยก็คือสรุปแล้วก็คือเป็นครอบครัวของนินจา แล้วก็พูดประมาณว่าเอ้ยถ้าเราไปอยู่กับครอบครัวเนี้ยน่าจะปลอดภัยกว่าแล้วก็ตัดไปโผล่ที่ ตัวสองแม่ลูกเนี้ยเข้ามาอยู่กับครอบครัวของชินจังเนาะโดย อ้างเหตุผลประมาณว่าเอ้ยเราเนี่ยสลับลูกกันอะไรประมาณนั้นคือหมอหยิบผิดอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ มีเรื่องว่าเอ้ยเนี่ยพอหยิบผิดปุ๊บก็เดี๋ยวเราจะต้องแบบเอ้ยมาอยู่ด้วยกันเพื่อจะได้รู้ว่าเอ้ย ตกลงแล้วเราจะแลกลูกกันหรือเปล่าอะไรวันนี้ก็สร้างเรื่องวันนี้เนาะ เหมือนผมนึกว่า Autumn in My Heart แต่ว่าก็นั่นแหละแล้วก็มีเรื่องบังเอิญต่างๆนานา ก็ทำให้ตัวแม่ที่เป็นนินจาเนี่ยกับชินจังเนี่ยโดนจับตัวกลับไปที่หมู่บ้านเนาะทำให้ ครอบครัวของชินจังเนี่ยจะต้องตามไปเอาชินจังกลับมาอะไรประมาณนั้นในเรื่องก็ประมาณนี้ส่วนจะเอากลับมาได้เอากลับมาไม่ได้เอากลับมาได้ด้วยวิธีไหนเราจะแก้ปัญหาในหมู่บ้านนินจาไงเนี่ยอันเนี้ยก็แนะนำให้ไปดูเนาะ ครับอันนี้ความคิดเห็นอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล <laughs> ส่วน ความคิดเห็นของผมเองเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เนาะก็ถามว่าสนุกไหมก็ต้องบอกว่าสนุก แบบที่ถ้าสมมติผมเป็นเด็กย้อนเวลาไปเป็นเด็กแล้วมาดูก็สนุกเพราะว่ามันมีฉากต่อสู้ที่แบบไม่ได้รุนแรงเนาะก็แบบฮาๆอะไรเงี้ยก็ดูพอสนุกดูแบบเข้าใจได้อะไรประมาณนั้นนะที่ถ้าผมย้อนตัวเองไปเป็นเด็กนะแล้วก็ มุกในเรื่องก็คือมุกในฮาจริงคือแบบ เรื่องด้วยแบบผมจำไม่ได้แล้วตอนเด็กผมดูชินจังอะไรไงแต่ว่ามันมุกเหมือนที่เราดูในชินจังแหละหมายถึงว่าแก๊กที่มันเล่นหรืออะไรเงี้ยเป็นแก๊กที่แบบโอเคเล่นแล้วแบบตลกแล้วแบบถูกปูถูกชงมาอย่างนี้บางมุกเนี่ย ใส่ไว้ตอนแรกเลยนะ แบบปู <laughs> ตอนแรกแล้วเราก็แบบลืมไปแล้วแล้วแม่งเอามาเล่นตอนหลังแล้วแบบโอ้โหฮาแบบฮาฮาจัดๆอ่ะผมนี่แบบฮาไปประมาณ 4-5 วิเลยแบบเพราะว่ามันปูมานานแล้วก็แบบ ตัว เนี่ยตัว ละครในเรื่องมันก็บิ้วมาตลอดเนาะหมายถึงว่ามันโดนบิ้วมาให้เห็นว่าเอ้ยมันจะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้นะแล้วมันก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วจะรับได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันก็บิ้วมาได้โอเคมันก็แบบ เฮ้ยได้อยู่ แต่ถามว่ามีน่าเบื่อไหมก็อาจจะเป็นเพราะผมแก่แล้วเนาะอายุก็ไม่น้อยละก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแหละถึงเราจะพยายามเอา ความเป็นเด็กกลับมาแต่ว่ามันกลับมาไม่ได้เนาะมันก็จะมีบางฉากที่ผมดูแล้วดูก็แบบ ก็ไม่ได้แบบสนุกมากหรืออะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยแบบก็มีเหนื่อยๆแล้วก็ เนื่องด้วยแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วมาเจอ logic ประหลาดๆของตัวละครในเรื่องเนาะก็คือไม่ใช่ฝั่งของครอบครัว ชินจังหรอกเป็นอีตัวแม่ที่จะมาสลับลูกคนละคือผมดูตอนแรกแล้วรู้สึกหงุดหงิดมากคือแบบ อะไรวะ logic มึงคือแบบ ประหลาดจัดๆอ่ะคือมันเป็น logic ที่ผมไม่คิดว่า เอ้ยทำไมมันแบบคิดหมายถึงว่าเหตุผลที่ ต้องมาขอความช่วยเหลือที่มันจะดีกว่านี้ไหมหรืออะไรเงี้ยคือมันมาใช้มุกนี้แล้วดูแล้วมันไม่ค่อยโอเคอ่ะ แล้วยิ่งแบบเราเห็นชินจังโดนจับตัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วมันรู้สึกแบบ หงุดหงิดแล้วก็ในเรื่องมันจะเห็นความหงุดหงิดแบบ กับตัวละครเนี้ยเยอะมากจนผมรู้สึกแบบ เอ้ยมันเขาคิดมาให้มันตัวละครนี้ทำอย่างนั้นจริงๆเหรอวะก็คือตัวละครแม่ของไอ้นี่แหละคือ ผมเข้าใจว่าจะเล่นเรื่องความรักลูกหรืออะไรแต่ว่าสภาพมันแบบ มันดูไม่ค่อยแบบ เอาใจช่วยเท่าไหร่อ่ะมันดูแบบ คุณต้องไปดูเองแล้วกันผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกคนเดียวหรือเปล่าแต่ว่าถ้าอยากดูไปดูคนเดียวเนาะเอ้ยไม่ใช่ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ลองไปดูไปดูคนเดียวแหละอ่ะโอเคกลับมา ก็นี่แหละก็มันมีทั้งสนุกเนาะแล้วก็ฮาแล้วก็ มีจุดที่ไม่ชอบด้วยเนาะดังนั้นสำหรับผมเนี่ยเรื่องนี้นะ ถ้าคุณเอางี้ก่อนอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมก่อนแล้วผมก็ไม่ใช่เด็กผมโตผู้ใหญ่ด้วย แล้วอีกอย่างนึงคือผมไม่ใช่คนชอบชินจัง คือถ้าดูมารุโกะเนี่ยก็จะอีกอารมณ์นึงแต่อันนี้คือชินจังไม่ได้เป็นแฟนชินจังอยู่แล้วเนาะดังนั้นผมเลยคิดว่าตอนนั้นรูดบัตรนะตกใจมากคือราคาแม่ง280คือแบบเฮ้ยทำไมแพงจัง คือผมไปดูที่ตัว โรงหนังไม่ใช่โรงประจำเป็นอีกโรงหนึ่งของเมเจอร์เนาะพอรูดปุ๊บ280ตกใจเลย แต่ว่าถ้ามาคิดแล้วเนี่ย280ผมว่าแพงไหมแพงกันจัดเลย200ก็สำหรับผมก็แพงสำหรับผมให้ไปดูเรื่องนี้นะ โดยส่วนตัวผมว่าประมาณ100 <laughs> สำหรับผมมาด้วยส่วนตัวเนื่องจากหลายๆอย่างที่บอกเนาะ logic ตัวละครไม่ได้ชอบ ชินจังเป็นทุนเดิมแล้วก็โตแล้วไม่ใช่เด็ก อยากจะ ได้อะไรที่มันแบบ สนุกกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลย ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าเทียบกับอีกเรื่องนึงที่ดูวันเดียวกันเนี่ย มันจะคนละเรทเลยเดี๋ยวถ้าคุณฟังคุณก็จะรู้แหละว่ามันเรื่องอะไรเนาะ ก็จะคนละแบบคนละมุมมองเลยเพราะว่าเฮ้ยเราโตแล้วเราไม่ได้อยากมาสนุกอะไรแบบนี้เราอยากสนุกอีกแบบมากกว่า ประมาณนั้น โอเค นี้มาพูดถึงข้อคิดในเรื่องนะข้อสิ่งที่ได้จากหนังจริงมันจะใช้คำว่าข้อคิด หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่าผมก็ใช้มาหลายประมาณ20กว่าอันแล้วก็ขอใช้คำว่าข้อคิดแล้วกัน ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะหรือว่าหนังพยายามจะสื่ออะไรให้เราดูเนาะก็ เรื่องแรกที่ก็สื่อให้เราเห็นเนี่ยก็คือ การพยายามอะไรด้วยเองมันดีแต่ว่า เราก็ต้องดูด้วยว่ามันเกินกำลังขอบเขตของเราหรือเปล่า คือ เรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าเราช่วยกันเนี่ย มันจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าง่ายกว่าแล้วก็เห็นมุมมองอื่นในมุมมองอื่นในการแก้ปัญหาด้วย คือในเรื่องเราจะเห็นตัวละครหนึ่งพยายามแก้ปัญหาเลยโดยที่ไม่ได้สอบถามไม่ได้ขอความช่วยเหลือไม่ได้อะไรเลยก็คือคิดว่าเนี่ยจะใช้วิธีนี้เราจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้หมดซึ่งพอไปทำจริงๆแล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้จริงๆอะไรประมาณนั้นแล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่หนังพยายามบอกเราเนาะ อีกเรื่องนึง ที่ กำลังหนังสื่อพยายามสื่อให้เราก็คือ บางครั้งเนี่ย เรา เขาเรียกว่าอะไรคีปไม่ใช่เอาภาษาไทยแล้วเราพยายาม เหมือนกดอารมณ์ตัวเองหรือว่ากดความต้องการบางอย่างของตัวเองนึกอาจจะเพราะหลายอย่างคืออยากจะโชว์ความเข้มแข็งอะหรืออะไรประมาณนี้หรืออยากจะหรืออาจจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคือคุณเป็นผู้ใหญ่อะคุณจะมาทำอะไรแบบ เด็กๆไม่ได้คือคุณจะมาแบบร้องไห้เสียใจกระจองงองแงอะไรอย่างนี้เนาะ หรือว่าแบบ เราจะแบบ มาเผยแบบว่าโอ้ความอ่อนแอให้คนอื่นเห็นนะเพราะว่า มันก็มีปัญหาคือถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้แต่ว่า ในสังคมอะครับบางที่เขาต้องการคนที่ไม่ได้มีแบบนี้ หรือว่ามีได้แต่ว่าไม่ควรบ่อยหรือว่า มีได้แต่ไม่ใช่รบกวนจนเกินไปอะไรประมาณนั้นเนาะมันนั่นแหละคือเขาเนี้ยแต่ว่าเวลาคุณขึงมันแน่นไปเหมือนว่าพยายามกดข่มหรือว่าอะไรเงี้ยมากจนเกินไปเนาะเขาก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วคุณไหวหรือไม่ไหวนะดังนั้นในเรื่องเนี่ยมันจะมีตัวละครที่ทำให้เราเห็น ว่าเอ้ยมันถึงจุดที่แบบ อดทนไว้ไม่ไหวแล้วนะจนต้องแบบปล่อยออกมาเราจะได้เห็นความจริงว่าเอ้ย มันไม่ไหวแล้วเราต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเนาะดังนั้นในมันก็จะสะท้อนมาในชีวิตจริงก็คือ มันใช่แหละที่เราจะต้องพยายาม แบบทำให้ตัวเองเข้มแข็งพยายามยืนได้ด้วยตัวเองนะเพราะว่าคงไม่มีใครอยากจะมาอุ้มคุณตลอดแต่ว่าเมื่อมาถึงจุดที่ คุณคิดว่ามันไม่ไหวแล้วต้องการคนช่วยเหลือจริงๆอ่ะคุณก็ต้องพูดออกมาเพราะว่า เมื่อคุณพูดออกมาแล้วอ่ะเขาจะได้รู้แล้วก็ได้เข้ามาช่วยเนาะคือ นั่นแหละมัน ในเรื่องมันจะเห็นเลยว่าเนี่ยมันอย่างเงี้ยคือมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวจริงๆแล้วมันต้องเข้ามาช่วยอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ถ้าดูแล้วก็เอามาปรับใช้กับชีวิตได้เนาะก็คือ ไม่ว่าเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรหรือเรื่องความสัมพันธ์ก็แล้วแต่เนาะถ้ามันแบบถึงจุดที่คุณคิดว่ามันต้องคุยมันต้องเคลียร์มันต้องอะไรก็ต้องมาเคลียร์ต้องมาคุยเนาะงานก็เหมือนกันคือถ้าแบบ มันแผงไม่ไหวแล้วกูจะตายห่าอยู่แล้วก็ต้องบอกแล้วว่าไม่ไหวเนาะแล้วคราวนี้คนที่ รู้แล้วอ่ะเขาจะทำยังไงอ่ะอันนั้นก็ คือมันมีทางเลือกให้คุณทำอ่ะไม่ใช่ว่าคุณมีทางเลือกเดียวมันมีทางเลือกอื่นคราวนี้ถ้าสมมติว่าเขาช่วยก็โอเคเขาไม่ช่วยเราก็ต้องพึงสังวรแล้วว่า ไม่ใช่พึงสังวรพึงระลึกแล้วว่า <laughs> ที่นี่แม่งมีแต่คนแบบนี้ว่ะเราก็ต้องคิดต่อว่าไอ้ที่เราลงทุนลงแรงไปทั้งหมดอ่ะมันโอเคหรือเปล่าหรือว่ามีที่อื่นที่ดีกว่าอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ หนังเรื่องนี้ที่เราเอาไปใช้ได้เนาะ ส่วนเรื่องถัดไปเนี่ยก็เป็นเรื่องเดิมๆก็ เกี่ยวกับ ตัวเด็กครับอนาคตของเด็กเนาะ คือในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวคนเป็นแม่เนี่ย รู้ว่าถ้าปล่อยลูกไปอย่างเงี้ยจะต้องเจอกับอะไรก็เลยอยากจะให้ลูกเนี่ยหลุดพ้นจากวงจรนั้นเนาะ คำถามสำคัญเลยนะครับ แล้วคุณอาจจะเห็นในชีวิตเป็นจริงตัวเด็กไม่ได้บอกว่า ตัวเด็กไม่ได้อยากจะไปอย่างที่คนเป็นแม่อยากให้ไป แต่ว่าคนเป็นผู้ใหญ่รู้แล้วว่าถ้าไปทางนี้ต่อมันจะเป็นยังไงแต่ตัวเด็กกระเสือกกระสนจะไปในทางนี้คุณคิดว่าคุณจะต้องทำยังไงครับ คุณจะต้องควรจะต้องตามใจเด็กหรือว่าคุณควรจะแนะทางให้เขาเห็นว่าไปทางนี้แล้วมันจะไม่ได้เจอสิ่งที่ดีแล้วมันก็จะเจอปัญหาด้วยอะไรประมาณนี้เนาะก็เรื่องปกติแหละมันเหมือนแบบ เด็กอยากจะเป็นผมเทียบเลย นักดนตรีกับหมอ ผู้ใหญ่อยากให้เด็กเป็นหมอป่ะถ้าผมพูดกันตรงๆเพราะว่าอะไรถ้าคุณพูดแบบไม่มีอคตินะ คิดแบบธรรมดาธรรมดาแบบคนทั่วไปเลยว่าระหว่างหมอกับนักดนตรีอาชีพไหน มันมั่นคงกว่ากันนักดนตรี1 ล้านคน นักดนตรี10 คนจะประสบความสำเร็จ ทั้ง10 คนหรือเปล่า แบบว่ามีแบบ เพลงดัง ออกรอบคอนเสิร์ตมีเงินมีทองใช้แบบไม่ต้องกลัวนักแสดงไอ้นักดนตรีบางคนนะครับ ต่อให้ดังแล้วอ่ะถ้าควบ ก็พอไม่มีงานจ้างมากๆหรือว่าระยะเวลาผ่านไปก็ตกต่ำเป็นธรรมดานะครับคุณลองไปดูนักร้องลูกทุ่งบางคนนะครับที่สมัยก่อนดังๆตอนนี้เป็นยังไงก็มีให้เห็นนะครับคือฝีมือเขาไม่ได้ตกนะแต่ว่าผู้ชมผู้ฟังอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนไป แต่ถ้าคุณเทียบกับหมอ10คนใน10คนนั้นน่าจะมีสักกี่คนวะที่มันเลี้ยง ดูตัวเองไม่ได้อย่างแบบ ไม่ได้เลยอ่ะคุณลองไปดูเลยหมอ10คนเงินเดือนเท่านั้น มีอาชีพการงานดีมีสถานะทางสังคมที่ดี คำถามคือ <laughs> ถ้ามันมองด้วยมุมนี้แล้วอ่ะคนพ่อแม่ก็อยากให้เป็นหมอป่ะ ถ้าคุณพูดจริงๆนะ เห็นป่ะมันก็เห็นภาพว่าเอ้ยแต่ตัวเด็กไม่ได้อยากเป็นนะคราวนี้เราจะ เล่นยังไงอ่ะหมายถึงว่ามันไม่ใช่เล่นหรอกอันนี้มันคือชีวิตจริงมันเล่นไม่ได้มันกอกลับไม่ได้เราจะควรจะเลือกทางไหนให้เด็ก แล้วเราต่อให้เราแนะนำไปแล้วแล้วเขาจะไปอย่างนั้นอันนี้ยังเป็นเรื่องดีนะเรื่องประกอบอาชีพเรื่องอะไรแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องอื่นนะเช่นทัศนคติ การมองโลกหรือว่าอะไรเงี้ยคือเราพยายามบอกวิธีมองโลกที่ควรจะเป็นกับเขาแต่เขาบอกว่าไม่ใช่การมองโลกแบบนั้นมันไม่ดีแล้วเขาจะไปมองโลกแบบนั้น ประพฤติปฏิบัติตนอะไรแบบนั้นแล้วเราถึงระดับไหนอะที่เราสามารถไปบอกว่ามันไม่ดีไม่ดีได้เลยเราควรจะต้องปล่อยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เรื่องนี้ก็พยายามจะเล่นนะแต่ก็เล่นได้ไม่สุดแต่ว่ามันเล่นอยู่ในระดับหนึ่งเนาะ ครับ ก็อีกเรื่องนึงก็ที่มีในหนังก็คือเรื่องภาระหน้าที่เนาะ กับสิ่งที่อยากทำเนาะก็เป็นประเด็นแหละก็คือตัวเด็กเนี่ยมันมีภาระหน้าที่บางอย่างที่จะต้องทำในหมู่บ้านเนาะแต่ว่า จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้อยากทำตรงสิ่งนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงก็คือภาระหน้าที่กับสิ่งที่อยากทำจริงๆเนาะก็ต้องมาเวทกันว่ายังไง ก็เป็นสิ่งที่หนังพยายามบอก ก็ผมไปดูก็ผมก็จับ ได้ประมาณนี้แหละที่เอามาคิดในชีวิตนะซึ่งก็ได้แค่เอามาคิดแหละ มันพอไปอยู่หน้างานจริงมันมีหลายตัวแปรที่ต้องเอามา เขาเรียกว่าอะไรอะเอา มาคิดเอามา คำนวณว่ามันควรจะไปทางไหนเนาะมันไม่ใช่ว่าเชื่ออย่างในหนังแล้วมันจะโอเคนะ ผมบอกไว้ก่อนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ชินจังเนาะเรื่องนี้ก็สำหรับไม่ spoil เนี่ยเท่านี้เนาะ ส่วนถัดไปก็จะเป็น spoil ถ้าการเป็นแบบคุยเรื่องที่ประทับใจหรือไม่ประทับใจเนาะก็ เดี๋ยวอันนี้มันมี spoil ละอาจจะคุยได้ ละเอียดอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลละสำหรับคนที่แบบอยากมาฟังรีวิวไม่ spoil ก็ เท่านี้เนาะแต่ว่าใครอยากฟังต่อก็เชิญฟังได้ ก็ เรื่องนี้เนาะที่ประทับใจอ่ะผมชอบการปูมุกการเล่นมุกของเรื่องนี้คือ มันโอเคอ่ะคือ มันวางมาได้โอเคแล้วก็เหมือนไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้แบบ ทำให้เราคิดว่ามันจะเล่นมุกเนี้ยอย่างมุกที่แบบ เอาชุดของชินจังโยนลงไปในอากาศอ่ะ แล้วตอนหลังกลายว่าลิงแม่งมาใส่ชุดนั้นนะชุดของชินจังอ่ะแล้วพ่อแม่ของชินจังมาเห็นแล้วแบบเฮ้ยลูกกูกลายเป็นลิงแล้วเว้ยแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าช็อตนั้นก็คือ ก็เหมือนแสดงความรู้สึกว่าพ่อแม่เนี่ยก็รักลูกเสมอว่าลูกจะเป็นยังไงเนาะ <laughs> ผมก็ดูแล้วแบบเอ้ยฮาจัดแล้วมันคือ มันปูนะตอนแรกแล้วมันก็ค่อยๆแบบ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆแบบว่าได้เห็นว่าเอ้ยถ้าใช้มนต์อสูรแล้วตัวไอ้มนต์อัญเชิญอสูรแล้วอะไอ้ตัวเนี้ยตัวครอบตัวเด็กเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบนั้นค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกลายเป็น แบบตัวนั้นเนาะพ่อแม่มันก็เลยคิดว่าชินจังแม่งกลายเป็นไอ้นี่แล้วก็บิ้วมาตั้งแต่นั้นแบบโอ้โห แล้วช็อตนั้นคือแม่งหัวเราะแบบหัวเราะจัดๆแบบผมแบบโอ้โห โอเคเลย แล้วก็พวกการต่อสู้เนาะ ก็โอเคก็ใช้ได้ในระดับที่แบบ ดูแล้วไม่ขัดหูขัดตาคือฉากต่อสู้มันโอเคอ่ะ มันแบบเหมือนเราดูนารูโตะไอตัวเชิดหุ่นอ่ะประมาณนั้นเลยก็คือดูแล้วก็โอเคไม่ได้แบบดูแบบ ปลาดาวกระจายไร้สาระอะไรอย่างนั้นนะ อันนี้ก็คือดูได้ดูโอเคเลยในฉากต่อสู้เนาะไอที่เป็นหุ่นเชิดเนาะ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยโอเคเนาะผมก็มันก็มีพูดไปแล้วเนาะก็ logic ของอีตัวแม่ของ ไอเด็กนินจาเนี่ยคือแบบโอ้โหมึงนี่คือแบบเหี้ยจัดเลยคือครอบครัวนินจาไม่ได้เกี่ยวส้นตีนอะไรด้วยเลยแต่ตัวเองพาเขามาวุ่นวายด้วยแถมแบบ มันดูแบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะคือ แล้วแทนที่แบบ จะบอกว่าไม่ใช่ชินจังก็ไม่พูดว่าชินจังไม่ใช่นั่นนะแต่ก็พอเข้าใจแหละว่าคือถ้าบอกไปเนี่ยน่าจะโดนฆ่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า ดูแบบเอาเลยเต็มที่พ่อหนุ่ม <laughs> ประมาณนั้นแหละก็คือก็เมื่อเป็นการ์ตูนก็ปล่อยผ่านแหละแต่ว่าถ้าเจออย่างเงี้ยชีวิตจริงก็น่าจะมีตบหน้ากันอะสำหรับผมนะ หมายถึงว่าตัวมิซาเอะน่าจะตบอะนะถ้าเป็นคนในชีวิตจริงอะแต่ดูแบบมิซาเอะนี่คือแบบใจกว้างเป็นมหาสมุทรเลยผมก็ อย่างว่าแหละตัวอย่างแม่ที่ดีในสังคมอะนะก็ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ อันที่ไม่ชอบเลยก็น่าจะเป็นฉากแบบ ฉากตอนข้ามแม่น้ำมั้งตอนนั้นนี่คือเบื่อมากคือมึงเล่นอะไรวะคือแบบ มันควรจะแบบสั้นกว่านี้คือแบบช็อตข้ามแม่น้ำคือแบบอะไรวะสู้กันแบบแล้วดูสู้ไม่ได้นี่ด้วยนะไม่ได้สนุกไม่ได้อะไรด้วย คือแบบยืดเยื้อนานมากอันนั้นก็เป็นอีกช็อตนึงที่ผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่ว่า ก็พอเข้าใจแหละก็คือไอ้ตัวพวกนี้ออกมามันจะให้ใช้พลังอะไรสู้กันวะคือแบบมันเด็กมันเป็นเรทแบบไม่ใช่เรท เขาเรียกอะไรมันเป็นเรทให้เด็กดูอ่ะขนาดใช้ตดสู้อ่ะ ผมนี่แบบไอ้เหี้ยก็คิดได้เนาะเอาตดมาสู้กัน ผมแบบ ก็ ก็มันถูกปูมาให้แบบเด็กดูนะก็เข้าใจ แล้วก็ ช็อต ตอนที่ว่าโอเคก็คือไอตอนเรียกแบบเด็กๆมันเรียก ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัว ไอสัตว์อสูรของตัวเองอ่ะ คือเรียกมามีหนูมีไม่ใช่หนูสิมีหมูจิ๋วมีเสือ มีอะไรวะไทรเซราทอป มีกระรอกบินอะไรเงี้ยคือดูแล้วโอเคมากเลยตอนสุดท้ายที่ชินจังเรียกไอชิโร่อ่ะโอ้โหอันนั้นนี่ยิ่งโอเคเลยคือแบบเฮ้ยชิโร่แม่งน่ารักจัดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ดูว่าทุกตัวละครที่มันอัญเชิญออกมามีประโยชน์หมดก็คือ แบบใช้ไอคนนั้นเข็นหินในคนนี้แบบจัดการหินทางน้ำไอ้นี่พาหินออกไปทางนั้นทางนี้ควบคุมหินอะไรประมาณนั้นคือ ดูดีมีประโยชน์มากคือแบบเขาเกลี่ยบทได้โอเคเลยไม่มีตัวละครไหนที่ ดูแล้วแบบ คือไอเด็กๆที่เข้ามาคือดูแบบมีอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าใส่เอามาให้ครบอ่ะคือก็เกลี่ยบทได้โอเคเนาะ อันนึงที่หงุดหงิดก็คืออีตัวแม่ของนินจาอ่ะคือท้องมึงโตขนาดนั้นแล้วคือมึงมาสู้แบบนี้นี่ผมนี่แบบ มึงท้อง9 เดือนแล้วมึงพาลูกกระเตงอย่างนี้ผมคิดว่ามันไม่ห่วงลูกในท้องบ้างหรอวะคือ เนื่องจากเราไม่ใช่เด็กแล้วเราโตผู้ใหญ่แล้วนะพอเรามาเห็นอะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกแบบเฮ้ย มึงยังไงวะมึงไม่ห่วงลูกในท้องเลยอ่ะมึงห่วงแต่แบบลูกที่อยู่นอกท้องเนี่ย อะไรประมาณนั้นอ่ะคือแบบ หงุดหงิดนะ เพราะว่าก็เข้าใจแหละเป็นการ์ตูนแต่ว่าเราไม่ใช่เด็กแล้วเราแบบมี logic โผล่เข้ามาในหัวเราไม่ได้เหมือนตอนเด็กที่ดูแล้วมันก็แบบผ่านไปแล้วอ่ะมันก็เลยเป็นประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับชินจังก็ประมาณนี้เนาะก็มาพูดคุยว่าชอบไม่ชอบตรงไหนช็อตไหนไม่ชอบช็อตไหนชอบก็นี้ไม่ส่วน spoil เนาะ ก็คงจะหมดแล้วแล้วใครที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แบบเอ้ยคิดเห็นอย่างอื่นหรือว่าเอ้ยช็อตนั้นชอบช็อตนี้ชอบก็มาคุยกันได้เนาะก็คอมเมนต์ได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ้ยมันมี ข้อคิดหรือว่ามีช็อตไหนที่ผมตกหล่นไปหรือเปล่าเนาะ ก็สำหรับตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ